สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านใน YouTube ที่ผ่านมาเห็นวิดีโอคลิปนี้นะคะ วิดีโอนี้จะพามาชมบ้านน็อกดาวน์เรือนไทยพร้อมกับยกสูงให้ด้วย ในงบประมาณอยู่ที่ 650,000 บาทถ้วนนะคะ ราคานี้พื้นที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาที่เรามาติดตั้งในคลิปนี้ ขนส่งให้ฟรีและติดตั้งยกสูงให้ฟรีนะคะ วัสดุในการยกสูงให้ลูกค้าเตรียมไว้รอได้เลยค่ะ ทางร้านยกสูงให้ไม่มีค่าแรงเพิ่มเติม จ่ายจบในราคาบ้านที่ 650,000 บาทถ้วนเลยนะคะ โดยบ้านรุ่นนี้นะคะ หน้ากว้างจะอยู่ที่5เมตร70 ความยาวจะอยู่ที่ 6 เมตรเฉพาะตัวบ้านนะคะ ทั้งหลังมี 2 ห้องนอนค่ะ มี 1 ห้องน้ำพร้อมกับสุขภัณฑ์มาให้ด้วย ห้องน้ำกั้นโซนเปียกแห้งให้นะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนเป็นงานไม้จริงทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ ประตูทางเข้าห้องนอนจะเป็นประตูบานเลื่อนให้นะคะ ตกแต่งภายในให้ค่ะ ด้านบนฝ้าเพดานเสริมลวดลายให้แล้วก็ยื่นสายไฟไว้ให้ตามจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนหรือโซนระเบียงค่ะ รุ่นนี้ลูกค้าก็จะได้หลังคามุงบันได และได้ชุดระเบียงพักบันได และได้ศาลานั่งเล่นมาอีกด้วยนะคะ พร้อมกับทางเดินเชื่อมหาศาลาในงบเพียงแค่ 650,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองค่ะ